ที่หลาย ๆ คนสงสัยมานานเนอะจันที่บอกว่าจะเล่นละเออยังไงตอนนี้
สงสัย ได้ข่าวว่าจะอัพ อัปเดต
บอกบอกเรื่องนึงก่อนเนาะเพราะว่าแบบเออขอเขามาแล้วบอกว่าเออเนี่ยเจอพี่ๆหลายครั้งแล้ว
บอกได้ยัง
แล้วก็เหมือนกับว่าอยากบอกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอึดอัดเพราะว่า เราเองก็ทำงานแล้วก็อยากบอกใช่ไหมคะก็บอกก่อนเรื่องนึงแล้วกันที่รับไปแล้วก็คือเอ่อของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ค่ะใช่ชื่อเรื่องว่า Wake Up ชะนี
ฮะ Wake up
Wake Up ชะนีค่ะก็เล่นกับยายป๋อมแปมค่ะเปลี่ยน
เป็นแนวไหน
feel บ้างเป็นแบบว่าซีรีส์ comedy อ่า
อ่าเล่นกับใครบ้างนะคะ
ก็มีจานมีเอ่อยายป๋อมแปมนะคะแล้วก็เป็นแก๊งชะนีค่ะเป็นแก๊งชะนีแล้วก็มีกระเทยอะไรอย่างนี้ส่วนชะนีคนอื่นจะเป็นใครรอเขาบอกดีกว่าใช่
อันนี้ออกอากาศทางช่องไหนเอ่ย
ทางช่องวันค่ะใช่
ได้เริ่มฟิตต้อง fitting อะไรอย่างงี้บ้าง
เดือนหน้านี่แหละค่ะเดือนหน้า
แล้วพระเอกหรืออะไรยังไงนี้บอก
เพจก็ยายป๋อมแปมไงคะ
อ๋ออ๋อเรียกผมแบบเลย
ยายป๋อมแปมเลยใช่ เปลี่ยนบ้างค่ะอยากทำอะไรที่อย่างที่บอกว่าอยากอยากทำอะไรที่อยากทำแล้วก็ ห่างหายจาก comedy ไปมากกว่าห้าปีแล้วอะไรเงี้ยแล้วจริงๆแล้วจริงๆเป็นคนที่เกิดจาก comedy แล้วก็คิดถึงมากแล้วก็คืออยากเล่นพอมีโอกาสติดต่อมาปุ๊บ จริงๆแล้วก็คือ เอาง่ายๆว่าบอกกับผู้จัดการไปบอกเอออยากเล่นอ่ะบทอะไรก็ตามมาอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าชื่นชอบยายป๋อมแปมเป็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทางทีมงานก็เป็นทีมงานที่เราเคยติดตามผลงานเขาอะไรเงี้ย
ได้เปิดกล้องยังครับ
ก็เลยอยากเล่น fitting เดือนหน้าค่ะ ต้องติดตามค่ะแต่คือ เป็นทีมของ Diary Tussy อะไรเงี้ยจันคิดว่าหลายๆคนน่าจะชอบเพราะจันยังชอบมากเลยอะไรเงี้ย
คือบทเราจะเป็นเปรี้ยวๆเผ็ดๆเป็น
ไม่บอก
อันนี้ถ่ายทำไปยัง
<laughs> แต่ว่าชื่อเรื่องว่า Wake Up ชะนีอะค่ะ
ต้องเล่นใหญ่อะไรแบบ
ก็ต้องติดตามอะไรอย่างเงี้ยแต่จันก็ไม่เคยเล่นอะไรเล็กๆอยู่แล้ว
ยังยังไม่ได้เริ่มถ่าย
<laughs> โดนเล่นใหญ่ตลอด
เลยใช่ไหมยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำเลย
fitting เดือนหน้าเนี่ยค่ะแล้วก็ถ่ายทำเลยค่ะ
จริงๆตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมแบบว่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากเพราะว่าเวลาคนมาถามก็แบบอยากบอกพี่บอกว่าเออหรือจะพลิกดีอะไรเงี้ยก็คืออยาก comedy บ้างส่วนอีกเรื่องนึงก็จะเป็นแรงเหมือนเดิมแต่ว่าคงจะได้ดู comedy อันนี้ก่อนค่ะ
เห็น
อีกเรื่องหนึ่งนี้ยังบอกไม่ได้
เป็นช่อง
เอ่อยังไม่เปิดเผยดีกว่ารอดีกว่าใช่แต่ว่าคนละแนวกันค่ะไม่ไม่ใช่ comedy
เห็นว่าพี่นกจริยาทางจากทางช่องสามก็มาทาบทามด้วย
ก็มีพูดคุยติดต่อไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ต้องดูก่อนก็จริงๆแล้วอยากร่วมงานกับทุกค่ายทุกช่องที่บอกไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าภาระเยอะ ใช่ค่ะที่อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะใช่ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
แต่พี่นกก็ทาบทาม
ใช่ค่ะก็มีคุยคุยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นบทแบบไหนครับบทของพี่นก
โอ้ยมัน รอ รอดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เป็น
จริงๆจะรับได้ทุกเรื่องเลยไหมครับพี่
มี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 ทาบทามมาแต่ว่าเออมันด้วยหลายๆอย่างค่ะคิวที่ชนกันหรืออะไรเงี้ยอาจจะแบบหลายๆอย่างทำให้พลาดไปอะไรเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้คือปฏิ
เป็นละครใช่ไหมคะไม่ใช่ซีรีส์ที่ที่ที่อีกเรื่องหนึ่ง
เป็นละคร
เป็นละคร
เป็นซีรีส์แค่อันเดียวค่ะ
อืมแสดงว่าเรื่องใหญ่เลยใช่ไหมคะละคร
ใช่
อันนี้ที่รับ
ข้อเอาซีรีส์ซีรีส์สำหรับจันก็ตื่นเต้นแล้วก็คือด้วยความที่ตัวเองไม่ได้เล่น
ความ เออ
comedy มามากกว่าห้าปีแล้วค่ะก็คือแบบอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ย ใช่
เราคาดหวังไหมเพราะมันจะเป็นผลงานแรกที่เรามาเป็นนักแสดงอิสระอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยแบบคนจะให้การตอบรับเราเหมือนเดิมไหมเหมือนตอนที่อยู่ช่องใหญ่อะไร
อืมก็ก็คาดหวังไหมก็คือไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังมากแต่ว่าจะเต็มที่มากอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามเพราะว่า จริงๆแล้วเราเองก็เกิดจาก comedy อะไรเงี้ยหลายๆคนบางคนก็แบบยังมีมาคอมเมนต์ว่าแบบเออเคยติดตามดูเนี่ยผู้กองเจ้าเสน่ห์อยากเห็นเล่นแบบ comedy อีกอะไรเงี้ยรับรองว่าอันนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนใช่
ตอนนี้
เตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะสำหรับตัวเอง
เตรียมตัวยังไงบ้างเหรอคะ ก็ยังไม่ค่อยได้เตรียมอะไรมากค่ะด้วยความที่มันแบบหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ ฟิตร่างกายไว้ก่อน
พี่จันให้ limit ตัวเองไหมคะว่ารับได้กี่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้
โอ้ยมันก็คงได้แค่สองเรื่องอะเนาะเพราะว่ามันเป็นคิวจันทร์จันทร์ถึงพุธรอบพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
เอ่อด้วยความที่ สมมติถ้าเราไม่อยู่เงี้ยมันก็คงถ่ายไม่ได้เพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างสำคัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คงรับทีละสองเรื่อง
รู้สึกว่ารู้สึกว่าตัวเองฮอตไหมเพราะหลายค่ายมันรุมจีบขนาดนี้
ไม่ได้คิดขนาดนั้นแต่คิดแค่ว่าเออดีใจที่ที่พอเรามาเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็หลายๆคนก็อยากร่วมงานกับเราอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ายอมรับว่า ตอนแรกที่ตัดสินใจออกมาเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะด้วยความที่เรามีค่ายมีสังกัดมาตลอดเกือบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจแล้วขอบคุณมากทุกคนที่แบบอยากร่วมงานกับเราด้วยเราก็จริงๆแล้วเราอยากร่วมงานกับกับทุกค่ายทุกที่เหมือนกันอะไรเงี้ย